สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศิษการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ ค่ะในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาอวดเพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยวันละหนึ่งหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งมาให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะก็อยากจะฝากค่ะสำหรับท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มารับหนังสือของเทอมที่หนึ่งส่วนที่เหลือนะคะ สามารถมารับหนังสือได้ที่โรงเรียนค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาตรงถึงเวลา สิบห้านาฬิกาตรงค่ะ เพราะว่าอาจจะเริ่มนะคะ ได้เริ่มนะคะ เรียนวิชาใหม่ไปแล้วนะคะ ก็คือ เล่มของตัวเด็กค่ะ ได้เริ่มไปในหนึ่งคลิปแล้วนะคะ ส่วนนะคะวิชาพัฒนาภาษาไทยก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ถ้า หมดในหน้าสุดท้ายแล้วคุณครูก็จะเริ่มวิชาใหม่นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูค่ะอาจจะมานะคะ แนะนำนะคะเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะเกี่ยวกับนะคะหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า หน่วยนะคะ อ่าก็ สาระนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า สาระด้วยกันนะคะ ก็จะมี หนึ่งนะคะ ลักษณะของบ้านค่ะ แล้วก็ สอง ค่ะ ส่วนประกอบนะคะของบ้านค่ะ สาม ความสำคัญของบ้านค่ะ สี่ ค่ะ การดูแลความสะอาดบ้านค่ะ แล้วก็สาระที่ห้านะคะ บ้านของสัตว์ต่างๆค่ะ อ่า สัตว์เลี้ยงนะคะ อาศัยอยู่ที่ใดบ้างนะคะ ค่ะ ใน คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น นะคะ ในกลุ่มสาระที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสาระเกี่ยวกับลักษณะของบ้านค่ะ อ่า บ้านของเด็กๆมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ ส่วนมากแล้วในปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นบ้านนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งชั้นหรือสองชั้นจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะ ทำทรงอาจจะเป็นโมเดิร์นนะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นทรงธรรมดา แต่ว่า ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะซะส่วนมากนะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งชั้น แต่ว่าจะกว้างขวางออกไปข้างหลัง แล้วก็ด้านข้างของบ้านนั่นเองนะคะ บ้านของเด็กๆมีลักษณะอย่างไรคะอ่าถ่ายรูปส่งมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ บ้านเด็กๆสวยหรือเปล่านะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้เพื่อนๆแล้วให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆไปดูค่ะ ลักษณะของบ้านนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะมีตัวอย่างค่ะ สำหรับบ้านที่ เป็นสองชั้นแล้วก็ชั้นเดียวนะคะ จะเป็นทรงโมเดิร์นอย่างนี้นะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่าง ให้ดูค่ะ ถ้าเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ แล้วก็จะมี ลักษณะข้างหน้าบ้านที่สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีขยายออกไปด้านข้างนะคะ แล้วก็จะขยายออกไปด้านข้างแล้วไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ เพื่อบางคนก็อาจจะมี ผู้สูงอายุนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดบ้านก็จะสร้างบ้านแค่ชั้นเดียวนะคะ แล้วก็สองค่ะ บ้านสองชั้นค่ะ บ้านสองชั้นนะคะ ก็ จะยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะสำหรับ การทำบ้านนะคะ ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ก็จะมีสองชั้นค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องครัวนะคะ ห้องน้ำค่ะ ข้างบนก็อาจจะเป็นห้องนอนได้ค่ะ สำหรับบ้านที่อาจจะมีผู้สูงอายุก็ จะ แนะนำให้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านของเด็กๆมีลักษณะอย่างไรเอ่ย อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนค่ะ การนะคะนับเลขค่ะ เรามาทบทวนการนับเลขพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขหนึ่งเสาธง เลขสองคอเป็ด เลขสามหยักหยัก เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง เลขหกวงกลมข้างล่าง เลขเจ็ดเส้นเอียง เลขแปดไข่แฝด เลขเก้าวงกลมข้างบน เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านตามคุณครู อย่างน้อยวันละหนึ่งรอบค่ะ เด็กๆก็จะสามารถจำได้แล้วก็จะเก่งด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ได้ทบทวนนะคะ การนับเลขไปแล้วค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสามสามสองหก สามสามเก้าสามสี่สองสามห้า ห้าสามหก แปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบ แปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นร้อยสิบสิบสิบสองเป็นร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งสิบสอง สิบสองสองยี่สิบสี่ สิบสองสามสามสิบหก สิบสองสี่สี่สิบแปด สิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าร้อยแปดสิบสองสิบร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบสอง
สิบสองสิบสองร้อยสี่สิบสี่
ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้นะคะบ้านนะคะแสนสุขของเราไปแล้วนะคะแล้วก็ได้นะคะทบทวนการนับเลขค่ะพร้อมด้วยผ่อนคลายอารมณ์กับร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองหยิบหนังสือวิชาพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะเปิดไปในหน้าที่ยี่สิบแปดค่ะ ในหน้าที่ยี่สิบแปดทำอะไรคะ ในหัวข้อลากเส้นตามรอยประค่ะก็จะมีรูปนะคะกล่องของขวัญทั้งหมดสี่กล่องค่ะก็ให้ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะพร้อมด้วยเขียนตามรอยประค่ะก็จะเป็นตัวเหมือนไม้ยมกนะคะก็จะมีทั้งหมดสามบรรทัดค่ะก็เขียนตามรอยประให้สวยงามแล้วก็สมบูรณ์เลยอันนี้จะเป็นการมาหน้าที่ยี่สิบแปดไม่ยากเลยค่ะเด็กๆได้ฝึกจับดินสอนะคะได้ฝึกเขียนนะคะ ค่ะทีนี้เราจะมาดูหน้าที่ยี่สิบเก้าค่ะ ในหัวข้อลากเส้นตามรอยประเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีรูปน้องหมานะคะอยู่ในรองเท้านะคะแล้วก็จะมีอ่าลากด้วยสเก็ตบอร์ดนะคะก็จะมีน้องหมาสองตัวค่ะก็ให้ระบายสีให้สวยงามค่ะพร้อมด้วยนะคะเขียนตามรอยประนะคะอ่าเป็นวงกลมนะคะก็จะมีทั้งหมดแค่สองบรรทัดเองนะคะก็ให้เขียนตามรอยประให้สวยงามแล้วก็สมบูรณ์ค่ะพร้อมด้วยระบายสีรูปน้องหมาด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ยี่สิบเก้าค่ะไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกจับดินสอนะคะ ค่ะฝึกใช้ข้อมือนะคะเด็กๆฝึกทำบ่อยๆค่ะเด็กๆจะได้เก่งนะคะ ค่ะ การบ้านในวิชาพัฒนาภาษาไทยในเล่มนี้ก็จะมีทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เด็กทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาอวดเพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ทำเสร็จทีหลังก็ส่งรูปย้อนหลังมาให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ ก็อยากจะฝากอีกหนึ่งเล่มนะคะ อ่า ก็จะเป็นเล่มที่คุณคุณครูแจกให้ใหม่นะคะ เป็นเล่มเขียนตามรอยประค่ะ ซึ่งคุณครูก็จะเริ่มจากตัวที่เขียนง่ายก่อนนะคะ ให้เด็กเขียน อ่า ตามรอยประแค่หนึ่งหน้านะคะ เขียนแค่วันละหน้าเดียวก็พอแล้วนะคะ ในเล่มที่คุณครูแจกไปให้ใหม่นะคะ เป็นเล่มของสมุดนั่นเองนะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่อง ฝึกอ่านอย่างน้อยวันละหนึ่งหน้าค่ะ เด็กๆก็จะได้เก่งนะคะ พอเวลาที่เปิดโรงเรียนมาเด็กๆก็จะท่องได้แล้วก็ท่องเก่งด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็คุณครูก็อยากจะฝากค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประในสมุดนะคะ เขียนตามรอยประที่คุณครูให้แจกใหม่ไปนะคะ หนึ่งเล่มค่ะ ก็ให้เขียนวันละหนึ่งหน้าเท่านั้นค่ะ เขียนตามรอยประวันละหนึ่งหน้าเท่านั้น คุณครูก็จะปั๊มนะคะ ตัวที่เขียนง่ายให้ก่อนนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ฝึกจับดินสอแล้วก็ฝึกข้อมือนะคะ ค่ะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ อ่ะ มันนะคะ ฝึกทำนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งหน้าก็ได้ค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ไปดูการ์ตูน กินขนมนะคะ พอพักผ่อนเรียบร้อยก็มาเขียนหนังสือ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครู แล้วก็เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ อ่า คุณครูก็จะมีคลิปจากคุณครูพี่เลี้ยงค่ะ ที่ตั้งใจนะคะ นำมาฝากให้กับเด็กๆค่ะ เพื่อผ่อนคลายอารมณ์ค่ะ แล้วไปดูพร้อมกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูพรณภาเรืองจันทร์วันนี้คุณครูมีคลิปเต้นสนุกสนุกเป็นท่าบริหารร่างกายต้านโควิดกันค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เด็กๆเป็นไงกันบ้างคะ คลิปไม่ได้จบลงแล้วสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆสามารถเต้นตามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปก็ได้จบลงแล้วคุณครูต้องลาไปก่อน พบกันในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ